สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถบดเดินตามนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ MIKASA นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องคูโบต้าเดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทร 0863347912 นะคะ ติดต่อหาแอนได้เลยนะคะ สามารถเข้ามา test สินค้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ